สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็ คลิป <laughs> Pick a card นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า มาปรับ energy กันหน่อย ไม่ได้ทำมาหลายวันแล้วใช่ไหม เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณ แล้วก็ next action คือเขาจะทำอะไรต่อไปไหมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ แล้วก็ เค้กอยากจะเปิดไพ่สำรับนี้ไปค้นลังมานี่ Heal Yourself นะคะ ก็จะเปิดเป็นเหมือนกับคำแนะนำให้ละกันเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะ ระหว่างคุณกับ คนที่คุณนึกถึงถามถึงเนี่ยเนาะ แป๊บนึงนะเค้กดูก่อนว่าเค้กหยิบไพ่อะไรมาวางบ้าง โอเค ก็จะมีการ์ด3ใบเนี่ยเป็นตัวแทนไพ่3กองให้เลือก สายตาสะดุดใบไหน เลือกใบนั้นนะคะ อันนี้คือเค้กสับไพ่นะ แล้วก็ เอาออกมาให้เลือก คิดว่าเดี๋ยวเค้กเปลี่ยนอันนี้ดีกว่า เพราะมันดูเด่นเกินไป ไม่เปลี่ยนดีกว่า ตาม energy เนาะ อ่ะ ตาม energy แล้วกัน ถ้าเลือกถูกก็คือถูก โอเค สายตาสะดุดไพ่ใบไหนให้เลือกไพ่ใบนั้นก่อนนะคะ แล้วก็ฟังกองนั้นก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะ <coughs> ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมใครที่ยังไม่เคยดูพื้นดวงด้วยกันนะคะ จองเข้ามาดูพื้นดวงได้นะคะ ที่ Line @materialgirlstarot นะคะ โอเค กองที่หนึ่งจะเริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอคือฝั่งนี้ ไอ้ตรงเนี่ยเห็นไหมไอ้ตรงไอ้ตัวดำๆที่ตั้งอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยแหละคือกองที่หนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ 1 2 3 ไล่มานะ พร้อมไหม 1 2 3 จึ้ง กองที่หนึ่ง หนึ่งฝั่งนี้นะ โอเค ใครเลือกไม่ทันกดหยุดนะคะ กดหยุดแล้วก็ดูว่า เอ๊ะ สายตาไปได้ใบไหนอะไรอย่างเงี้ย ขออนุญาตเริ่มเลยกับเพื่อนที่เลือกกองที่1นะคะ กองที่1แค่ขอดูคำใบ้เนาะ แล้วก็ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อยนะคะ กองที่1นะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครว่างๆเนี่ย เค้กฝากไปกดติดตามที่ TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็เค้กไลฟ์ที่นั่นบ่อยมาก เพราะว่ารู้สึกตื่นเต้นกับอะไรใหม่ๆที่นั่นอะไรเงี้ย ใหม่สำหรับเราไง ก็ไปพูดคุยกันได้อะไรเงี้ยใน TikTok นะคะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ คนที่เลือกกองที่1 ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ มิถุน ตุลกุมนะคะ แล้วก็ มีน มิถุน ตุลกุม มีน กันกรกฎก็ได้ แต่ว่ากันกรกฎเป็นตัวแถมแล้วกันตัวแถม คำใบ้ที่1มีคนบอกรักไปแล้ว พูดไปแล้วว่ารู้สึกยังไง มีการพูดสื่อสารให้รู้ว่าฉันรู้สึกแบบนี้แบบนี้นะ คำใบ้ที่2มีคนตัดสินใจทำอะไรที่ชัดเจนไปแล้ว เมื่อไม่นานมานี้ ประมาณแบบ1วัน1สัปดาห์1เดือน เดือนนิดๆเดือนครึ่งอะไรเงี้ย มีการ แสดงออกหรือว่าพูดไปแล้วถึงความชัดเจนบางอย่าง คำใบ้ต่อมามีคนที่ฉลาด อ่านเกมออก อ่านเกมทันรู้ทันหมด อยู่ที่ว่าจะพูดหรือไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย มีคนที่ฉลาดมากๆ แล้วก็ เหมือนเวลาอยากรู้อะไรก็จะมีเซนส์อะไรบางอย่างให้กดเข้าไปดูในโพสต์นั้นโพสต์นี้ ส่องรูปนั้นรูปนี้ แล้วก็จะได้เห็นอะไรที่อยากเห็นอะไรเงี้ย มีคนที่มีความสามารถพิเศษแบบเนี้ยอยู่ เป็นคุณหรือเขาก็ได้ แล้วก็คำใบ้ต่อมา คำใบ้สุดท้าย ความสัมพันธ์นี้เคยเป็นความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกมาก่อน มีคนคุยเผื่อเลือก หรือว่าแบบมีแบบว่า มีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็คุยอีกคนนึง อะไรประมาณนี้ มีคนคุยเผื่อเลือก และณปัจจุบันนี้ มีการตัดสินใจเลือกไปแล้ว สมมติถ้ามีคนคุยอยู่2คน A กับ B มีการตัดสินใจตัด B ไปแล้ว เลือก A ไปแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าคำใบ้ตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ คนที่คุณนึกถึงถามถึงเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณใน ตอนนี้ เดี๋ยวนี้วันนี้ตอนที่เรากำลังทำคลิป เอาจริงๆเขายังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะ เปิดใจให้ไม่ได้มีกำแพงอะไรหรอก คือเป็นข้อความมันเด่นมากเลย บอกมาบอกว่า จริงๆเรายังเป็นเพื่อนพี่น้องกันได้นะ มีอะไรปรึกษาทักมาหาได้ตลอด เราเองก็ยังไม่พร้อมที่จะตัดเธอหรือว่าบล็อกเธอออกไป เราอยากมีเธออยู่ในชีวิต แต่ว่า เราแค่รู้สึกว่าถ้าจะให้เรากับเธอมาพยายามเป็นแฟนกันเป็นคู่รักมาคุยกันเกินมากเกินกว่าคนคุยหรือเกินกว่าเพื่อนพี่น้องอ่ะมันดูเหนื่อยเกินไปดูพยายามมากเกินจริง มันไม่เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยเขาเลยอยากบอกว่า ต่อให้วันนี้ตอนเนี้ย เขาไม่ได้ชัดเจนกับคุณว่าเขาไม่ได้เลือกคุณนะหรืออะไรเงี้ยหรือเขาไปเลือกคนอื่นอะไรเงี้ย เขาอยากบอกคุณว่าเขายังอยากมีคุณในชีวิตนะในฐานะเพื่อนพี่น้อง เพราะว่าถ้ามาเร่งรีบหรือมาพยายามอะไรกันตอนนี้เพื่อจะเป็นแฟนหรือเป็นคนคุยอะมันไม่ work นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกตอนนี้ ถามว่ารู้สึกยังไงก็รู้สึกดีแหละ แต่ว่า มันได้แค่เนี้ยมันมากกว่านี้ไม่ได้ ในความคิดความรู้สึกเขาอะนะ แล้วตัวเขาจะทำอะไรต่อไปคะในความสัมพันธ์นี้ เขาจะพูดไหมหรือว่าทำอะไรต่อไป คือเอาจริงๆอย่างที่บอกบางคนเขาชัดเจนไปแล้ว มีการตัด มีการบอกไปแล้วว่าพอเถอะหยุดแค่นี้เถอะอะไรเงี้ย เป็นแค่เพื่อนพี่น้องกันเถอะ เราไม่อยากที่จะ เราอยากจะชิลอะ เราไม่อยากที่จะ ทำอะไรที่มันซีเรียสนู่นนี่นั่นอีกแล้ว แล้วเราคิดว่า ระหว่างเรากับเธอมันเป็นไปไม่ได้ มันเริ่มต้นแบบ มันเริ่มต้นเป็นอีก step หนึ่งไม่ได้ เขาเลยขอหยุดไว้เท่านี้ดีกว่า และอีกอย่างคือเขายังไม่ได้รักคุณแบบที่ รักเลยรักแบบโรแมนติกรักแบบ I love you มาเป็นแฟนกันมาอยู่ด้วยกัน มันเขารู้เลยว่ามันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ใครยังไม่ได้ฟังคลิปข้อความ จากเขาถึงคุณแบบที่เป็น channel message แบบที่เป็น pick a pile อะค่ะที่เค้กลงเมื่อวานหรือวันก่อนน่ะ ลองไล่ไปดูต่อจากคลิปเนี้ยก่อนหน้าคลิปเนี้ยประมาณคลิปหนึ่งสองคลิปอะ ไปฟังคลิปนั้นแล้วก็เลือกกองที่3เลือกกองที่3ได้เลย อาจจะเป็นข้อความจากเขาอะถึงคุณแบบเหมือนเขามานั่งพูดกับคุณอะ ชัดเจนมากสิ่งที่เขาจะทำหรือบางคนเขาทำไปแล้วนะคะนั่นก็คือการชัดเจนกับคุณว่าเขาไม่ไปต่อนะเขาไม่ได้รักไม่ได้ชอบไม่ได้แคร์นะ ขอเป็นเพื่อนพี่น้องดีกว่าขออยู่กันไปแบบชิลๆไม่กดดันกันดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย เขาให้มากมากกว่าที่มากแบบที่คุณต้องการไม่ได้คือเป็นแฟนไม่ได้ ขอคำแนะนำให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้หน่อยค่ะ ตามไพ่นะไพ่2ใบเนี้ยที่ออกมาเนี่ยนะคะเค้กขออนุญาตไม่โชว์หน้าไพ่นะมันแอบ มีความ nudity นิดนึง สำหรับเขาอ่ะกับคุณอ่ะมันเป็น passion นู่นนี่คือไพ่บอกว่าตัวคุณเป็นคนที่น่ารักโปรไฟล์ดีมีเสน่ห์สวยหล่อเลยแหละดังนั้นอ่ะให้เห็นคุณค่าตรงนี้ ยังมีเวลาอีกเยอะที่คุณจะได้พบเจอคนคุณยังหน้าตาดี you're still young คุณจะยังได้เจอคนอีกเยอะแล้วคุณก็สวยน่ารักหล่อโปรไฟล์ดีดังนั้นน่ะ ให้รับรู้คุณค่าของตัวเองตรงนี้ไว้แล้วก็ขอให้รู้ว่า help from above เนี่ยจักรวาลเขาจัดสรรให้ใครที่เป็นของเราอ่ะเขาจะไม่ถูกขับออกไปจากชีวิตเราเขาจะไม่ถูกหยิบออกไปจากชีวิตเราดังนั้น คนที่เขาไม่คู่ควรที่จะอยู่ในหัวใจหรือไม่คู่ควรที่อยู่ในชีวิตเราอ่ะมันคือการช่วยเหลือจากจักรวาลเพื่อที่จะเคลียร์ทางให้คนที่ใช่อ่ะเข้ามาในชีวิตเราเข้าใจปะเข้าใจไหมคุณนะตามนี้นะตามนี้ <laughs> โอเคขออนุญาตไปต่อนะคะกับเพื่อนที่เลือกกองที่2นะคะเพื่อนที่เลือกกองที่2ใครที่เล่น TikTok อยู่นะคะแวะไป follow กันได้นะคะเพราะว่าเค้กไลฟ์บ่อยมากบน TikTok ช่วงนี้นะคะ <laughs> แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูพื้นดวงนะ แวะมาดูพื้นดวงด้วยกันได้นะคะ ที่ Line at Materialgirls Tarot นะ ขอดูคำใบ้หน่อยแล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือว่าเขาแล้วก็ คำใบ้เนาะถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงเลือกกองอื่นได้นะ คำใบ้นะคะคนที่เลือกกองนี้ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะมีนกัน ตุล ตุลหรือกุมนะคะ มังกร มองว่าธนู นะคะธนูกุมมังกร มีนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตุลก็ได้แต่ว่าเค้กมองว่า ชัดไปที่กุมมากกว่า มังกรพฤษภอะไรเงี้ยเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขานะคะ คำใบ้ที่1มีคนตัดสินใจเรื่องสำคัญเมื่อไม่นานมานี้ ตัดสินใจว่าไปลุยกันต่อ เราจะพัฒนาความสัมพันธ์กันแบบนี้ปัญหาคืออะไรเราจะแก้แบบนี้เราจะไปต่อเราจะอยู่ในชีวิตเธอฉันจะพยายามฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันเลือกเธอฉันอยู่ในชีวิตเธอ นี่คือคำใบ้คำใบ้ต่อมา มีคนที่เหมือนกับว่าฉันอดทนมาสักพักแล้วขอชัดเจนขอความชัดเจน ต้องการความชัดเจน จะพูดหรือจะแสดงออกหรือจะอะไรก็ได้ส่งสัญญาณให้รู้ทีอะไรประมาณนี้แล้วก็ไม่ชอบมีคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันค้างคานอนไม่หลับพอรู้สึกว่ามันค้างคามันนอนไม่หลับ มีคนที่เพิ่งได้ของขวัญได้ของมีค่า หรือว่าได้คำสัญญาทางใจอะไรบางอย่างนะคะ บางคนได้ดอกไม้ แล้วก็คำใบ้สุดท้าย มีคนที่รู้สึกว่าโอ๊ยความคิดถึงมันหนักอกจังเลยต้องบอกให้เธอรู้ หรือว่าปัญหาบางอย่างที่มันเป็นปัญหาเก่าๆรู้สึกว่ามันหนักในใจจังเลยต้องคุยต้องเคลียร์และต้องแบบ มาปรับความเข้าใจกันเราจะได้ไปต่อด้วยกันอะไรประมาณนี้ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ถ้าตรงฟังตอบไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ คนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะ บอกอยากจะพูดกับคุณแล้วก็แบบเป็นความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมาลองดูกัน ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนาะ ตอนนี้วันนี้ ที่กำลังเปิดไพ่อยู่ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มีนนะจริงๆแบบมีนกรกฎอะไรเงี้ย เน้นไปที่มีนเลย สิงห์ธนูอะไรเงี้ย เขาคิดหรือว่ารู้สึกไงกับคุณเขาอะรู้สึกว่าตัวเองอะยังไม่ดีพอหรอกยังไม่พร้อมยังไม่ดีพอยังไม่ได้เป็นคนที่ perfect ยังทำหน้าที่ คนคุยคนรักยังเป็นแบบเป็นคนที่ไม่ได้ perfect สำหรับคุณยังดูแลคุณได้ไม่ดีเลยอะไรเงี้ยแต่เขารู้ว่า เขามีความตั้งใจจริง 100% ที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน work เขารู้ว่า จังหวะเวลาจังหวะชีวิตจังหวะงานการหน้าที่ต่างๆหรือแม้กระทั่งระยะทางมันมีผลต่อความสัมพันธ์นี้ แต่เขาจะไม่ยอมให้มันเป็นอุปสรรคหรอกนะเพราะเขารู้สึกว่า เขาอยากรักอยากดูแลอยากทำให้คุณมีความสุขอยาก provide ทุกๆอย่างให้คุณแล้วก็อยากที่จะทำให้คุณน่ะ สมหวัง เขาไม่อยากที่จะรอโชคชะตารอเวลาหรืออะไรอีกแล้วเพราะเขารู้สึกว่า ทุกอย่างมันก็อยู่ในกำมือเขาอ่ะเขาทำได้เขาควบคุมทุกอย่างได้และเขาก็จะทำให้มันเกิดขึ้นด้วยเขาไม่ต้องการเห็นน้ำตาไม่ต้องการเห็นความผิดหวังเสียใจของคุณดังนั้นเขาคิดและมั่นใจต่อตัวเองแล้วว่าเขาจะใช้ความรู้ความสามารถสติปัญญาทั้งหมดที่เขามีอ่ะ เพื่อทำทุกอย่างให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน work ไม่มีใคร perfect บนโลกใบนี้เขารู้ แต่เขาก็มั่นใจในตัวเองพอสมควรว่าเขาสามารถรักและดูแลคุณได้ทำให้คุณมีความสุขได้ทำให้คุณแบบไม่ต้องเสียน้ำตา ถ้าคุณจะร้องไห้คุณต้องร้องไห้เพราะมีความสุข ประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณตอนนี้แบบมันแข็งแกร่งมากเลยนะ ด้วยไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็ Hangman กลับหัวเนี่ยชัดเจนมากนะคะ แบบ เอาจริงนะตามไพ่อะโชคชะตาดวงก็หนุนนำให้คุณกับเขาได้คู่กัน ตัวเขาเองอะก็ชัดเจนกับตัวเองชัดเจนต่อจักรวาลเลยว่าแบบจะเอาคนนี้จะเอาคุณอะไรประมาณนี้แบบฉันเลือกแล้วฉันจะเอาคนนี้อะไรประมาณนี้ สิ่งที่เขาจะทำหรือว่าจะพูด ต่อจากนี้คืออะไรนะคะ โอ้ เขาจะพูดถึงความสัมพันธ์คือประมาณ3 นาที3 ชั่วโมง3 วัน3 สัปดาห์อะไรเงี้ยเขาจะพูดหรือว่าบอกกับคุณชวนคุย หรือว่าบอก ในเชิงที่ว่า อยากพูดถึงเรื่องราวที่มันเป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาหรือสิ่งที่คุณกับเขาเคยทะเลาะกันแล้วก็จบไปแล้วด้วยนะแต่จะพูดถึงอดีตอาจจะเป็นอดีตความรักของเขาก็ได้หรือความรักของคุณสองคนนี่แหละมีการพูดถึงอดีตขึ้นมา เพื่อคุยกันว่าตอนนั้นที่เราทะเลาะกันนะเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้เราแก้ปัญหาแบบนั้นแบบนี้จริงๆอ่ะมันมีวิธีแก้ปัญหาแบบแทนที่เราจะคุยตะโกนใส่กันด้วยอารมณ์นู่นนี่นั่นเรารอใจเย็นไหมแล้วเราคุยกันตอนเช้าอีกวันหนึ่งไหมอะไรเงี้ยเขาจะมีการพูดคุยย้อนกลับไปถึงเรื่องราวในอดีตที่คุณกับเขาเคยทะเลาะกันหรือ ย้อนไปถึงอดีตของตัวเขาเองที่เขาเคยมีประสบการณ์เรื่องความรักมา เพื่อ ขยายให้เห็นว่าถ้าเราสองคนจะอยู่ด้วยกันคบกันต่อไปฉันเป็นคนไม่ perfect เธอก็เป็นคนไม่ perfect หมายถึงเขาไม่ perfect คุณก็ไม่ perfect เราสองคน เลือกที่จะอยู่ด้วยกัน เปลี่ยนแปลงเรียนรู้เข้าใจไปด้วยกันดังนั้นถ้าเรา คุยกันได้แบบเนี้ยเวลามันเกิดปัญหาอะไรเงี้ยเรียนรู้ไปด้วยกันได้โดยที่เราไม่อยากจะปล่อยมือกันนะ เขาก็อยากจะบอกให้คุณรู้ด้วยว่า ถ้าเราคุยกันเข้าใจแบบนี้แล้วคิดเห็นตรงกันมองอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกัน คุณพร้อม ที่จะ แต่งงานกับเขาไหมพร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่กับเขาไหม พร้อมที่จะ เป็นแฟนกันไหมพร้อมที่จะแต่งงานกันไหม นี่คือสิ่งที่เขาจะพูด แล้วก็จริงๆเป็นการกระทำด้วยไพ่ The Magician นะคะ จบ <laughs> ว้าว เดี๋ยวเปิดไพ่ Oracle นิดนึง เปิดไพ่ Oracle นิดนึงนะคะ เป็นคำแนะนำหรืออะไรก็ได้ให้คนกองนี้ได้รู้ เลข6กับเลข7เลข6กับเลข7เค้กบอกก่อนเลยว่าอันนี้เป็นความเชื่อของเค้กนะอันนี้เป็นความเชื่อของเค้กนะ เลข6กับเลข7ออกมาคู่กันแบบนี้คนที่เลือกกองนี้คุณกับคนที่คุณถามถึงอะ ถ้าคุณฟังมาทุกอย่างในกองที่2แล้วมันใช่คุณฟังแล้วมีแต่คำว่าใช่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 คุณกับเขาอะ คือคู่กันคุณจะได้แต่งงานกันไม่ช้าก็เร็ว ด้วยเลข6กับเลข7นี่แหละเลข7เลข6นี่แหละ เลข7เลขชีวิตคู่อะไรเงี้ยเลข6มันคือเลขของแบบ นั่นแหละการสนับสนุนให้เกิดเลข7อะนั่นแหละ ไพ่คือไพ่คำว่า pride นะคะแล้วก็ cycle นะคะ สิ่งที่จะบอกจะแนะนำก็คือให้คุณเตือนสติตัวเองแล้วก็รู้ไว้เลยว่าการที่เรามีอีโก้หรือการยึดถือยึดเหนี่ยวว่าเฮ้ยฉันเป็นคนแบบนี้ฉันรู้สึกแบบนั้นฉันก็ต้องสื่อสารแบบนี้สิฉันนิสัยแบบนี้ฉันก็จะพูดตอนนี้เลยอะไรเงี้ยอะไรที่มันเป็นนิสัยเก่าๆของตัวเองอะ ที่รู้ว่ามันทำให้ชีวิตมีปัญหาเวลาเราอยู่กับเพื่อนอยู่กับแฟนหรืออยู่กับความสัมพันธ์อะไรเงี้ย ลองลดมันลงดีไหมลองแก้ดีไหมนะคะอันนี้เหมือนเค้กก็บอกตัวเองเหมือนกันนะเนี่ยด้วยไพ่ใบเนี่ย ลองแก้ดีไหมปรับดีไหมเพื่อให้ ปัญหาเดิมๆในความสัมพันธ์มันไม่เกิดขึ้น แล้วก็อีกไพ่ใบหนึ่ง Cycle ไพ่บอกว่าคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันหรอกและอีกอย่างหนึ่ง การที่ปัญหาใดๆก็ตามในความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นน่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อบั่นทอนความสัมพันธ์นะ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อให้คนสองคนได้แก้ปัญหาได้เรียนรู้ และผูกพันกันมากขึ้นอยากจะจับมือกันเดินหน้าต่อไปด้วยกัน อะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะก็ขอให้คุณรับรู้ไว้ ไปต่อกันเพื่อที่เลือกกองที่3กองที่3นะคะ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะใครที่ เล่น TikTok นะคะแวะไป follow กันได้นะคะจะได้เมาท์มอยกันในวันที่เค้กแบบไลฟ์เปิดไพ่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยสนุกมากนะช่วงนี้เค้กอะเพราะว่ามันยังใหม่สำหรับเค้กไงไม่ใหม่กับคนอื่นแต่ใหม่สำหรับเค้กสนุกสนุก ก็แวะไป follow ได้นะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูพื้นดวงเนี่ย แนะนำให้มาดูด้วยกันได้นะมันดูครั้งเดียว ดูครั้งเดียวไม่ต้องดูซ้ำนะคะแต่เก็บไฟล์ไว้เองนะเค้กไม่เก็บไฟล์ไว้ <laughs> โอเคขอดูคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือว่าเขาหน่อยนะคะคนที่เลือกกองนี้ มีนกรกฎพิจิกนะคะตุลธนูแล้วก็ มิถุนหรอ มิถุนกุม นะคะเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาคำใบ้ที่หนึ่งเลยเนี่ย มีคนที่ไม่ถูกรักในความสัมพันธ์นี้ความหมายคือเรารักเขาชอบเขามากแค่ไหนอะแต่เขาไม่เห็นมองไม่เห็นเราเลย มองไม่เห็นเราไม่รักเราไม่ชอบเราอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้รู้สึกว่า damage มากเสียใจมาก คำใบ้ต่อมา มีคนที่ ไม่รักไม่แคร์ไม่พอนะ ยังแบบ ไม่ appreciate อะไม่รู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่ดีที่ได้รับมา ไม่รู้สึกดีใจกับของขวัญที่ได้มา รู้สึกว่าได้มาก็ ได้มาเอาไว้ก็ได้รับไว้ก็ได้ รักษาน้ำใจอะไรประมาณนี้แต่แบบ ไม่ได้แคร์ความรู้สึกคนอื่นอีกคนนึงอะ สมมุตินะ สมมุติว่าคุณรักเขามากชอบเขามากทำของให้เขาให้ของขวัญเขารอเขาอดทนเพื่อเขาโน่นนี่นั่นแต่เขาแบบเขาไม่แคร์ได้มาเขาก็ได้มาแล้วแล้วก็วางไว้เฉยๆอะไรประมาณนี้แบบ แอบมีนิดนึงแอบใจร้ายนิดนึง แล้วก็มีคนที่รู้สึกว่าทำไมความรักมันไม่ประสบความสำเร็จสักทีทำไมมันไม่มีความยุติธรรม ในชีวิตรักของตัวฉันเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เป็นประโยคเดิมคือทำไมฉันถึงไม่ถูกรักเลยทำไมผิดหวังเรื่องความรักตลอดเลยทำไมไปรักใครชอบใครมันไม่สมหวังสักทีเลย มันเป็นประโยคนี้นะคะ ทั้งแล้วมันมีอีกประโยคนึงคือ เขา ไม่เลือกเราเพราะว่าเขาไม่รักเราอะ แล้วเรารู้อยู่ข้างในใจด้วยว่าเขาไม่รักเราเขาก็เลยไม่เลือกเราอะไรเงี้ย แล้วก็ เขาอาจจะไปเลือกคนอื่นหรือว่าเขาไม่ได้เลือกคนอื่นเขาเจ้าชู้อยู่เขาคุยกับคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยอะไรเงี้ย ทั้งหมดเนี้ยคือคำใบ้ถ้า energy ตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ จริงๆอ่ะพูดถึงลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์อ่ะอาจจะไม่ใช่มีนกรกฎด้วย เป็นพิจิก ด้วย energy อ่ะมันคือแบบพิจิกมิถุน ตุลกันอะไรเงี้ยมันเป็น energy ค่ะ แต่ลองฟังได้ลองฟังได้โอเค คนที่คุณนึกถึงถามถึงเนี่ยเขาคิดหรือว่ารู้สึกไงกับคุณคะตอนนี้ โอ้ยทุกคนไพ่กลับหัวหมดเลยแล้วก็ The Death มีพิจิกพิจิกจริงๆอ่ะแบบพิจิกกันอะไรเงี้ยตุล กุม เขารู้สึกยังไงอ่ะเค้กพูดเลยเขาไม่ได้รัก หนึ่งเขาไม่ได้รักสองไม่ได้สนใจอีกแล้วหมด passion หมดความสนใจ energy คือบล็อกเลยไม่เอาแล้วก็ไม่คิดจะวนกลับมาด้วยเขาหันหลังให้แล้วอะหันหลังให้ความสัมพันธ์นี้หันหลังให้คุณ มันแบบ มันเหลือแค่ว่าคุณต้องยอมรับความจริงแล้วก็โอเคจบหยุดร้องไห้เสียใจ move on แค่นี้เลยนะคะคือไพ่คือ The Star กลับหัวหมด passion แล้วไม่ได้ชอบแล้วเคยชอบเคยมีใจตอนนี้ไม่หลงไม่ชอบไม่เปิดใจบางคนเขาบล็อกด้วยนะคะ อันต่อมา10ถ้วยกลับหัว เขาไม่มีความสุขในความสัมพันธ์นี้อีกแล้วและเป็นแฟนกันก็ไม่ได้ด้วยเขาหันหลังให้เลยเขาแบบไม่เอาไม่เอา King of Cup กลับหัวตรงตัวนะคะไม่รักแล้วหมดรักแล้วพอแล้วไม่ไปต่อแล้วก็ The Death ขึ้นมาชัดเจนมากว่าแบบ Done we are done แค่นี้ไม่ไปต่อแล้ว ดังนั้นนะไอ้คำถามที่ว่าแล้ว next action คืออะไรเนี่ย เค้กไม่เปิดแล้วนะคะ เพราะว่านี้ชัดเจนมากว่าเขาจะไม่ทำอะไรอีกแล้ว มันหมดเท่านี้ คุณเองอาจจะต้อง ยอมรับความจริงตรงเนี้ย แล้วก็ ร้องไห้นิดนึงแหละ แล้วก็ถ้าจะดูดวงมาดูดวงด้วยกันเนี่ย ถามเลยว่า เออ คนใหม่จะเข้ามาเมื่อไหร่ อย่างนี้เลย คนใหม่จะเข้ามาเมื่อไหร่ ตอนนี้เรากำลังฮีลใจอยู่นะ เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะไม่วิ่งตามเขาแล้ว เราจะกำลังแบบทำใจอยู่จริงๆ อะไรเงี้ย ให้บอกเค้กแบบนี้ บอกไพ่แบบนี้ เดี๋ยวเราลองเปิดไพ่กันดูว่าแบบ เราจะเจอคนใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าไพ่บอกว่าไม่ คุณต้องฮีลตัวเองก่อน ก็คือจำเป็นที่ต้องฮีลตัวเองจริงๆ อะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูไพ่ Oracle นิดนึงนะคะ ให้คำแนะนำคนที่เลือกกองที่3หน่อยนะคะ อ๋อ ชัดมาก Self Love Have Faith โอเค ขอให้ชัดเจน ขอให้คุณหันกลับมารักและดูแลตัวเอง เอาเวลา เอาความจริงใจทั้งหมดของคุณกลับมาให้ตัวเองนะคะ แล้วก็ have faith คือแบบขอให้คุณยังเชื่อ ว่าคุณจะได้พบเจอกับความรักที่ดี มันอาจจะไม่ใช่คนนี้ มันอาจจะไม่ใช่วันนี้ แต่ เชื่อเค้กเถอะว่าถ้าเค้กอะ เจอคนที่เขาน่ารักกับเค้กได้อะเค้กก็มั่นใจว่าเพื่อนๆเค้กบนอินเทอร์เน็ตตรงนี้ ทุกคนที่ดูคลิปอยู่ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนของคุณ คนที่น่ารัก คนที่ commit คนที่เขาชัดเจนแบบ 100% ว่าเขาเลือกคุณ อย่างเงี้ย จริงๆ ขอให้คุณหันกลับมารักและดูแลตัวเองให้ดี แล้วมันจะมีคนที่เขาอยากรักและดูแลคุณ เป็นกำลังใจให้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณมากที่กดเข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย